การทำธุรกิจครับก็เหมือนกับเราปลูกต้นไม้เนี่ยแหละครับ เราก็คิดว่าทุเรียนของเราเนี่ยนะครับปลูกทุเรียนต้องใช้เวลากี่ปีครับ กว่ามันจะออกผลมา กว่าจะได้ผลของทุเรียนมาขายหรือเอามากินเนี่ยนะครับ ใช้เวลากี่ปีครับสามปีสี่ปีถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นทุกท่านครับ เราสร้างธุรกิจหลายคนเพิ่งเข้ามาร่วมธุรกิจ อยากจะให้ธุรกิจโตทันที มันก็ไม่เป็นแบบนั้นแน่นอนครับ มันไม่สามารถที่จะกดปุ๊บโตปึ้งเลยหรอกครับ ทุกคนต้องมีจังหวะเวลารอคอย และช่วงระหว่างรอคอยเรารอคอยเฉยๆได้ไหมครับ ไม่ได้นะครับ เราก็ต้องยังดูแลต้นไม้ของเรา รอคอยได้ ดูแลต้นไม้ได้ ใส่ใจใส่ปุ๋ยใส่น้ำถูกไหมครับ ตัดหญ้าดูแลวัชพืชองค์ประกอบต่างๆพวกนี้ครับ เราจะต้องดูแลอยู่ครับ ทีมงานเราก็เหมือนกันครับ ให้เขามีโอกาสได้เขาเรียนรู้ครับ มีหลักสูตรไหนครับ มีคอร์สไหนครับ ให้เข้าเรียนรู้นะครับ การเรียนรู้คือเหมือนการใส่ปุ๋ยใส่อาหารพืชให้มันแข็งแรงขึ้นนะครับ พอเขาได้อาหารสมบูรณ์พอถึงเวลาที่เหมาะสม ต้นไม้นั้นก็จะให้ผลผลิตที่ดีกับเรา ให้ผลตอบแทนเรา ให้ผลไม้ที่รสชาติดีอร่อย หวานกรอบใช่ไหมครับ ให้กับเราได้ลิ้มรสแห่งความสำเร็จของเรานั่นเองครับ ทุกคนครับ จงเป็นคนที่เรียนรู้ทำความเข้าใจรอคอยได้ครับ ความสำเร็จเป็นของท่านแน่นอนครับ